สวัสดีครับ ผมนายธนบดี เรืองครับ สอฟ2/2ครับ วันนี้ผมจะนำเสนอเรื่อง วัตถุประสงค์ของกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์นะครับ วัตถุประสงค์หลักของกิจกรรมนะครับคือ 1. ทำให้สมาชิกกลุ่มรู้จักและเข้าใจกันมากขึ้น 2. ส่งเสริมความร่วมมือ ความสามัคคี 3. สร้างบรรยากาศที่เป็นกันเองในการเรียนรู้หรือการทำงานนะครับ 4. เสริมทักษะการสื่อสารและการทำงานเป็นทีม ถ้าเกิดวัตถุประสงค์ของกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์โดยทั่วไปแล้วมีดังนี้นะครับผมคือ 1. สร้างความรู้จักและคุ้นเคยด้วยกันทำให้สมาชิกกลุ่มเปิดใจ ลดความเขินอายและยอมรับซึ่งกันและกันง่าย 2. เสริมสร้างความสามัคคีทำให้ทุกคนรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของทีมและเห็นคุณค่าของการทำงานร่วมกัน 3. พัฒนาทักษะการสื่อสาร เปิดโอกาสให้สมาชิกได้พูดคุยกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และฟังกันมากขึ้น 4. สร้างบรรยากาศที่เป็นมิตรและผ่อนคลาย ลดความเครียดตึงครึ้งกัน ทำให้กลุ่มกลายเป็นพื้นที่น่าร่วมกิจกรรมหรือน่าทำงานมากขึ้น 5. ฝึกการแก้ปัญหาและการทำงานเป็นทีมร่วมกัน หลายกิจกรรมออกมาทำให้สมาชิกช่วยกันคิดวางแผนและตัดสินใจกัน 6. เสริมสร้างความมั่นใจและการแสดงออกเปิดโอกาสให้สมาชิกแสดงศักยภาพของตนเองโดยไม่ถูกตัดสิน ขอเพียงจบเท่านี้ครับผมขอบคุณครับ